สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่เกม Minecraft แล้วก็เพื่อนข้างบ้านเหมือนเดิมนะฮะ
ก็วันนี้นะครับก็จะมาเปิดเผยกล่องลับนะครับผู้ติดตามครบ
ใช่
20 คน กดเลยนะครับ
กดเลยกดเลยเดี๋ยวพี่ปรับมุมมองก่อนโอเค
นี่ด่านนี้ก็ไม่มีอะไร
ด่านแรกไม่มีอะไรหรอก มันอยู่ด่านที่สอง ลงไปกดปุ่มดิ
เดี๋ยวลงไป
ลงไปเลยลงไปเลย ลงไปกดปุ่มเลย แล้วใครเหยียบแป้นเนี่ย
กู
เหยียบเพื่อ
ทำไมเหรอ
ไม่ต้องกดละทุบบล็อกเลยซะ <laughs> ไม่ทันละ
ไม่ต้อง เดี๋ยวกดเอง
ทุบละ
กูกดแล้ว
ด่านแรกมันไม่มีอะไรฮะด่านกล่องลับกล่องแรกจะอยู่ด่านท่อนะฮะลงไปให้ได้ก่อนแค่นั้นแหละลงไปให้ได้มันบังหน้าจอนะ อ่ะ โอ้โหมืด ผมมองอะไรได้ไม่เห็นขออภัยฮะแป๊บนึง เปิดทีเยอะ มองไม่เห็นมันมืดอะด่านมันมืด มืดดีนะก็กินน้ำยาตาสว่างนี่แหละจบเลย
ไหนกล่องลับ
แป๊บนึง เป็นไรอ่ะอย่า
เปิดทุบ
พูดคำหยาบคายเดี๋ยวไม่ โอเคนะฮะมากล่องที่หนึ่งมันกล่องที่หนึ่งอะเราต้องมายกสวิตช์ตรงนี้ก่อน ให้ประตูมันเปิด เห็นไหมมันมีอะไรข้างในด้วยไป กล่องนี้มันก็มีแค่ให้ธนูนะฮะถ้าเปิดโจมตีกันอยู่ก็ยิงกันให้มันเลยฮะ ยิงกันสนุกแน่ นี่ฮะกล่องที่หนึ่งก็อยู่นี่นะฮะมันก็จะมีแบบว่าสมุด
ไหนว่ากูไม่เห็น
ธนูให้ แล้วก็ลูกธนูแล้วก็แผ่นเพลงนะเผื่อใครเล่นบนคอม ก็ในสมุดก็จะเขียนว่าสวัสดีนักสำรวจ นายเจอห้องลับนะฮะ
โอ้ห้องลับ
และฉันมีรางวัลให้อยู่ในกล่องนะฮะขอบคุณนักสำรวจแค่นั้นฮะเอาเฮ้ยเผื่อทุบอะสวยละ
ไหนว่าธนู
เก็บมาแล้วทิ้งเลยทิ้งไว้งั้นแหละ ไปไป let's go กล่องที่สอง โอเคนะฮะอ่ะไปขี้เกียจบินขึ้นไปกดปุ่มเลย กดเลยฮะกด กล่องที่สามนะฮะมันก็อยู่ด่านที่สามอะไรฮะอยู่ใกล้ๆกันเลย อันนี้ถ้าใครชอบสำรวจก็อาจจะเจอแล้วนะฮะ มีน้ำอยู่ในตู้เย็นนะฮะแล้วก็ปุ่มเซฟอยู่นี่อย่าถาม
อ้าวทำไมกู อยู่นี่วะ
นะ
ทำไมกูยังอยู่ด่านสอง
กดปุ่มดิว่าย
เฮ้ย warp มาหน่อย
ก็เดินมาดิว่าย
warp
กล่องที่สองนะ
warp กู
แป๊บหนึ่งกล่องที่สองนะฮะก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะนี่ของแรนะฮะ
เฮ้ย
ของแรนี่กล่องที่สองก็อยู่ตรงนี้นะฮะเผื่อใครอยากมาเอาก็แล้วแต่ ตามใจ ไป ด่านที่สี่ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ด่านหัวร้อน ทุบไป บอกให้ทุบเกินล่ะ อย่าพูดคำหยาบคายสิทำไม กล่องที่3นะฮะ ก็นี่ฮะ อยู่ตรงคอมพิวเตอร์ ตรวจจับนะฮะ โลหะก็ ได้เปิดเผยไปแล้วแหละนะในคลิปบอก map นะฮะ อันนี้ก็ปุ่ม save ด่านที่5ไม่มีนะฮะ ไม่มี ด่านนี้ไม่มีนะฮะ ด่านนี้ก็ไม่มีนะฮะ ด่านนี้ถ้าเราผ่านแล้วมันจะมีท่อให้มุดใช่ไหมฮะ เมื่อเรามุดไปอ่ะ
เอ้ยผ่าน
ผมว่ากล่องนี้มันอาจจะไม่มีใครสังเกตก็ได้ฮะ นี่ฮะ มันมี shulker box อยู่ด้านบนนะฮะ ตอนนี้นี่ shulker box นะฮะ
เชือกก็บอกคือ
ก็บล็อกนั่นแหละ ก็เหมือนที่เก็บของอ่ะ แต่ทุบเอามาใส่ตัวได้ฮะ shulker box หมดแล้วฮะ กล่องลับ มีแค่นี้ครับผม ประมาณกี่กล่องนะ 1 2 3 4 5 กล่องเหรอ เออ 5 กล่องแน่เลย น่าจะ 5 กล่อง ใช่ใช่ ก็ 1 2 2 กล่อง 3 3 4 4 กล่องเหรอ 4 กล่อง เออ น่าจะ 4 กล่องเอาแหละ
ต้องอะไรเครียดตรงนี้
4 กล่อง ใช่ 4 กล่อง
เฮ้ย
4 กล่องมีแค่นั้นครับผมนะ 4 กล่องก็
เฮ้ยระเบิดไหมครับทุกคน
ระเบิดทำไมล่ะ ปีเกิดแล้วแหละ
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิประเบิดนะครับ
ก
เย็นแม็กเขา
นี่แหละฮะ หมดแล้ว กล่องลับ
คลิปหน้า
เจอกันกี่กล่องก็คอมเมนต์ได้นะฮะ แต่ผมว่ามันไม่มีใครคอมเมนต์หรอก ช่องเปิดใหม่ก็ประจำนะฮะ ประจำ ก็พามาดูเครื่องบินแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร ลูกระเบิดหย่อนลงไป มันไม่ค่อยมีใครสังเกตไอ้ด่านนี้เนี่ย
อ้าว ทำไมเปิดไม่ติด
ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่มาบอกความรักแค่นั้นแหละนะ เพราะมันไม่แทบไม่มียอดโหลดแล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยโหลดก็ไปโหลดได้ซะ แค่นั้นแหละนะฮะ ก็ ระวังหัวอุ่นแค่นั้นแหละ หัวร้อนนะฮะ ก็ ขอบคุณครับผมที่ดูคลิปนี้